คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้กับช่องน้องมหานะวันนี้ก็มาอยู่กับเกมใหม่นะนะ ก็คือเกม Perseus นั่นเองนะบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยเกมใหม่ยังไงวะเกมใหม่ตรงไหนนี่มันเกมเก่านี่มันเกมนานแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า Perseus เนี่ยเหมือนได้เกิดใหม่ทุกคนเหมือนเป็นเกมใหม่เลยนะก็หลังจากที่ PG อัปเดตไปรอบที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยกลับมาบูมอีกแล้วทุกคนมีอัตราการตรงกันแตกที่แจ้งที่สูงมากๆทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเริ่มเล่นกันเยอะมากๆนะทุกคนนะลองไปดูในรูปนะ Perseus แม่งเต็มไปหมดทุกคนนะก็วันนี้ตามอัตราการแตกของตัวกลุ่มวัฒนธรรมมานะครับผมนะอยากจะไปดูอัตราการแตกด้วยตัวเองนะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์และได้ปักหมุดนะครับผมนะไปเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า วันนี้มาทุน208 บาททุกคนก็เราเคยเล่นไปแบบหลายๆเกมแล้วนะใครที่ติดตามดูเราตลอดเดี๋ยวจะรู้ว่า Perseus เนี่ยแทบไม่เคยเล่นเลย <laughs> เล่นน้อยมากทุกนะ ก็นานๆทีนะเขาอัปเดตปรับปรุงเนี่ยบอกว่าเกมมันแตกดงแตกดีก็ต้องกลับมาเล่นกันซะหน่อย bet หนึ่งเนี่ยเราแบบล้างหน้ากระดานต่อไปเป็น bet 3ของเรา auto 30ไปเลย ยังไงมันทำไมมันเงียบจังไว้เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ได้เว้ยเฮ้ย ไปต่อ ยังกำไรยังไม่มีนะทุกคนนะตอนนี้กำไรยังไม่มีเราแบบเราเล่นแบบ อาไปก่อนทุกคนต่อไปก็เดี๋ยวเล่น bet 2แล้วกันนะ เปิดด้วย auto X10 เดี๋ยวกดมือกัน bet 2รัวๆย้ำๆไปก่อน ยังไงฮะ เอ้ย สวย49 บาทต้องกลับได้ทุกคน ยังไง ไปต่อกดมือดูนะเรายังไม่ยอมแพ้วันนี้เนี่ยเราเล่นกันแบบ bet แบบไม่ได้เวอร์วังอลังการแล้วกันเดี๋ยวไปเล่น bet 50แล้วกันนะ มา เกิดใหม่แล้วนะเกิดใหม่ เกมใหม่ หรือว่าเราจะได้เริ่มเล่นใหม่กันแน่ทุกคนอ้าวต่อไปเป็น bet 3กดมือก่อนตะกี้เรา auto ไปละ อุ้ยเต็มแผงคูณ10อย่าบอกแล้วว่าเกมนี้เหมือนเกิดใหม่คือคูณจ่ายง่ายมากทุกคน เมื่อก่อนนะคูณไม่จ่ายง่ายขนาดนี้นี่พูดกันจริงๆจังๆเลยนะเมื่อก่อนผมก็เล่นนะเล่นตอนที่มันออกใหม่ๆนั่นแหละเล่นไม่กี่ครั้งแล้วรู้สึกว่าแบบ เกมนี้แม่งก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะโดนปัดตกทางค่าย PG แล้วไม่มีใครสนใจแน่นอน นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> น้อง comeback คือเขาจ่ายคูณออกง่ายแบบง่ายมากทุกคนง่ายแบบง่ายจริงๆอ่ะ คือแป๊บเดียวจ่ายคูณเดี๋ยวดูดิแป๊บเดียวคูณ5แป๊บเดียวคูณ10แป๊บเดียวคูณ20อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แลกมากับการที่บางครั้งนายจะจ่ายตัวถูกทุกนะ50 ตังค์เอามาคูณคูณ10แม่งก็ได้อยู่ไม่กี่บาทนะทุกคน นั่นไงชิบหายละได้เกิดใหม่ชัวร์ทุกคน โอ้โห คูณจ่ายกูหน่อยเว้ย ไปเล่น bet 3กันดีกว่าทุกนะ สวย มา7สวยวายลงตรงนี้คูณ7 99 บาท รอดแล้ว รอดแล้ว แต่ว่า bet ข้างหน้าไม่น่ารอดเดี๋ยวเล่นกันไป3ยาวๆก่อนแล้วกันนะ โอ้โหอุตส่าห์โม้ไว้เยอะนะเพอร์ซิอุสนะทำกันอย่างนี้เหรอ ทำไมเพอร์ซิอุสมันโหดร้ายใส่กันอย่างนี้อ้าวสวย โอ้ยถ้าไม่จ่ายเลยเนี่ยบอกเลยว่ามีหงุดหงิดแน่ทุกนะ โอ้ย combo โอ้ย500ดอกนี้กูคิดเลยโอ้ยสวย โอ้699 บาทแล้วนะ แหม่ bet 3มาแล้วโดนคือนั่งนิ่งนั่งเงียบเลยอุตส่าห์โม้ไปซะเยอะไม่อยากพูดอะไรแล้วนะเดี๋ยวแม่งโดนตอกกลับหน้าแบบไอ้เหี้ยมึงโม้ไปซะเยอะเลยแต่มึงไม่จ่ายอะคืออะไรวะกูไปเล่นตามมึงไม่เห็นจ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยโดนนะ มาแล้ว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  กลับมาแล้วจ่ายอีกดิโอ้โหทุกคนต่อไปเป็น bet 5แล้วกันนะมีกำลังใจให้เขาเพิ่งเหิมแล้วเอาไปเลย50 รอบชัวร์ชิวๆไป5 25 250 บาท โอ้ย โอ้ยไม่ได้คูณว่ะไม่มีคูณว่ะ คูณ10เข้าไปไอ้น้องเนี่ยแม่ง พอตอน combo แรงๆอ่ะเสือกไม่มีคูณ พอโตคูณมีเนี่ยตัวถูกๆเสือกออกมาบ่อยจัดตัว <coughs> แต่ยังไงคูณเยอะมันก็ยังมีโอกาสที่จะโดนตัวแพงอยู่ดีรู้นะ เอ้ย free game มาแล้วเว้ย free game bet 5เว้ย ไปแล้วนะ เออ มา เอ้ยไม่น่าน้อยใจชิบหายเลย free game จ่าย23 บาทอะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้โหเข้า free game ทั้งที จ่าย combo มา20 กว่าบาทเอาเถอะเอา ไปแล้วนะ โอเคสวย อีโซเกไป มา โอ้โห bet 5ไม่ออกแล้ว free game free game free game มาพ่อหนุ่ม2ช่องก็เอาโอ้ หวังสูงแล้วนะวันนี้เรายัง ไม่น่าจะมีดวงกับ bet สูงว่ะ เดี๋ยววัดใจ bet 10สัก10ทีแล้วกันก็เดี๋ยวลงไปเล่น bet 3แล้วกันนะ ไม่น่าจะมาแล้วนะต่อไปเล่น bet 3กันดีกว่า มากดมือแล้วนะตะกี้เนี่ย auto จะเยอะไปละนะก็เดี๋ยวเอาเป็นแบบ กดมือแล้วกัน โอเค โอ้โห เพิ่งดีใจได้แป๊บเดียวแล้วนะ คอมโบแม่งแดกเกลี้ยงเลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เออสวย เออนั่นแหละนั่นอ้าว หรือว่าเราต้อง auto ช่วยรู้นะเอาเป็น bet 5แล้วก็ auto 30แล้วกันนะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วแหละวันนี้นะ ไม่หวังอยู่แล้ว free game มาสวย4ตัวไปนะ คนดูบอกก็4ตัวก็ปกตินี่หว่าเข้า free game ทำให้มันดูยิ่งใหญ่รู้นะ เขาเรียกว่าเอามาแก้เขิน ที่แม่ง โม้ไปซะเยอะ combo มันแตกรอบเดียวจริงๆแล้วนะ600เมื่อกี้ฮะรู้นะเราโดดขึ้นไป800แล้วก็ จากนั้นก็ลงกันยาวๆเลยนะ205 บาทโอเค พอคุยกันได้หน่อยอย่างเงี้ย เอาเว้ย มาเว้ย มาเว้ยนาฬิกาปลุกกูเนี่ยมาแล้วเว้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้ free game แม่ง 200 กว่าบาทวันนี้ฟรีเกมเราไม่แตกหนักเดี๋ยวกลับมาซ้ำอีกทุกคนอ่ะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวลองหมด auto ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ ดูมันจะไม่ยอมจ่ายจริงนะดูจากสภาพแล้ว ไอ้น้องจ่ายไหไอ้น้องแถวแรกไหสวยเรียบร้อย600มา ได้แล้วครับพี่น้องครับ604 บาท ขึ้นมาตอนนี้เป็นพันกว่าบาทแล้วอะ ไม่น่าจะมีแล้วนะก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่อยากจะไปตามเนี่ยก็ตามได้นะเป็นเกมใหม่แต่ว่านานแล้วนะทุกคนนะก็วันนี้เนี่ยเรามาเล่นแบบ งงๆอ่ะเบ็ดงงๆนะยังไม่ค่อยได้แบบเล่นเกมนี้มากสักเท่าไหร่เนาะก็ถ้าใครที่อยากให้เล่นเทคนิคแบบไหนเกมไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมดูอัตราการแตกได้ที่ตัวกลุ่มระทามลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะมาแก้แค้นแน่นอนบอกเลยไม่ยอมแน่นอนฟรีเกมวันนี้จ่ายไม่ดีให้เราเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม